<laughs> จากว่าสิเกิดบ่เกิดดอกค่ะแม่ เพราะว่าฝนมันถล่มแรง มึงค่ะแม่แป๊ดแปน หวานเมื่อฝนตกแรงๆนะคะแม่ มึงเม็ดหญ้าขาวลากอยู่ คือจะบ่เกิดดอกค่ะแม่จ้า ถ้าดูอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่เกิดก็คือ ซื้อพันธุ์หญ้ามาปลูกหว่านใหม่นะคะแม่ สิบกิโลเลยค่ะแม่จ้า มาลุ้นกันฝนถล่มหัวว่าจะเกิดบ่ดอก นกก็กินด้วยน้ำเรื่อยค่ะแม่จ๋านกนก เพราะว่าเฮาหว่านเทิงเฮาบ่ได้หว่านไต นกมุดเอาไปกินหมด หญ้าใบเขา <laughs> กินนารีสีม่วงกำป่า เบิ่งฝนถล่มถล่มทลายเลยค่ะแม่จ๋าคือสิได้หว่านใหม่อยู่ดอก ค่ะแม่ ต้องสั่งพันธุ์หญ้ามาใหม่ ค่ะแม่จ๋าเบิ่ง นี่แหละ เราจะมาเล็มหญ้าตัวนี้แล้วไว้ไปเพชรนี่ แต่ว่าจักสิไถไหมว่าไถไหมนะคะแม่จ๋าที่แรกว่าจะไถ ไม่รู้ว่าจะมีพันธุ์หญ้าหรือเปล่าค่ะแม่ ฝนถล่มปีไหนก็ฝนถล่มป่าหญ้า จะเกิดหรือบ่เกิด ฝากเมตตาผลไม้น้องหน่อยเด้อค่ะแม่จ๋า เพื่อได้มีคะแนนซื้อพันธุ์หญ้าปลูกให้สองสาวค่ะแม่จ๋า เงียบค่ะแม่ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ฝนถล่ม บ่ฮู้จะว่าจักสิเกิดบ่เกิดเด้อค่ะแม่จ๋า